FC ฮักพังสะใจ เมื่อมีคนบูลลี่นิ้วมือน้องอุ๋งอิ๋ง ถ้าไม่จัดการให้เด็ดขาด คนพวกนี้ก็ได้ใจ มาคอยว่ามาคอยบูลลี่ลูกสาว อยู่แบบนี้แหละ เป็นใครก็ต้องสงสารน้องอุ๋งอิ๋งอยู่แล้ว ส่วนหน้าเพชรบ้านแพง ในวันที่ป่วย ก็ไม่สามารถลาได้ เพราะน้องเป็นคนที่อดทน ขยันทำงาน แต่ก็ยังมีพวกบูลลี่ คอยบูลลี่น้องไม่หยุดไม่หย่อน FC ฮักพังท่านนี้ ออกมาสะใจ พร้อมคอมเมนต์ และบอกว่าสะใจมาก ที่น้องอออเนี่ย โดนคนบูลลี่เรื่องนิ้วมือ แล้วไม่มีคนจัดการอะไร โดย FC ของฮักพังท่านนี้ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ ในคอมเมนต์ของน้องอออเขาได้คอมเมนต์ว่า สะใจโว้ย เป็นไงล่ะทีนี้ ให้มันรู้สึกบ้างว่าใครเป็นใคร บอกแล้วว่าบารมีบอสน้อยฮักแพง คุ้มครองคนรอบกาย บอสเขาคิดถึงลูกสาวฮักแพง มาก เลยโพสต์ให้ประสาทแดก ดีใจว่าจะจัดการนี่นั่น อุ๊ย แบบนี้หมาสิคะ เป็นหมาอยู่ในตลาดนัดซะด้วย เพราะเจ้าของมันร้องเพลงอยู่ในตลาดนัด วาย ผู้บริหารบอกบูลลี่เป็นเรื่องปกติ รู้แล้วสินะ ใครลูกจริง ลูกคอนเทนต์ นี่คือคอมเมนต์จาก FC ประสาทแดกฮักพัง ที่เข้ามาคอมเมนต์ และบอกว่า สะใจที่น้องอออเนี่ยโดนบูลลี่ และไม่มีคนออกมาปกป้อง และยังยกหางน้องฮักพัง เป็นลูกผู้บริหาร และบอกว่า บารมีของฮักพังเนี่ยคุ้มครองทุกคน รู้แล้วสินะใครเป็นลูกจริงลูกปลอม ขนาดบูลลี่คนอื่น ยังคิดไม่ได้ ยังมาสะใจสมน้ำหน้าเขาอีก มี FC ประสาทแดกแบบนี้ ชอบบูลลี่คนอื่น ดูถูกคนอื่นแบบนี้ ใครกันแน่เป็น FC หมาบ้าที่ร้องเพลงในตลาดนัด ถึงน้องอออเขาจะร้องเพลงในตลาดนัด เขาก็มีคุณค่าเป็นของตัวเอง เขาก็ไม่เคยคิดที่จะมาบูลลี่คนอื่นแบบนี้ แต่พวกที่เที่ยวไปบูลลี่คนอื่น มันยิ่งกว่าร้องเพลงในตลาดนัดอีก คนพวกนี้เขาเรียกว่า หมาบ้า หมาไม่มีเจ้าของ เมื่อวานทัวร์ลงอยู่ว่าไปแยกน้ำออกจากปลาถึงไหนแล้ว คือได้วิวเยอะอยู่นะ ดึกๆ ไปยืนถ่ายรูปกับปลาเน่าอยู่ มีแต่ปลาเน่าๆ พยายามหาแสง ขอถ่ายรูป คนพวกนี้มันทำให้ปลาตัวอื่นเน่าไปด้วย ไม่ควรอยู่ในวง ยิ่งอยู่ในวงยิ่งทำให้วงเสื่อมเสียชื่อเสียง ต้องคัดออก ฤดูกาลหน้าเนี่ยไม่ควรได้ไปต่อ เพราะปัญหาเยอะ FC ประสาทแดกก็เยอะ มาบูลลี่คนอื่น สงสารน้องอออนะ น้องไม่เคยพูดอะไร น้องพูดอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ แรงอยู่นะ มีคนคนเดียวนั่นแหละ ในแอปแดง ตามว่าน้องอออทุกช่อง เคยไปค้นช่องมันดู คนนี้แต่ก่อน เป็น FC ทางหนองน้ำใส สงสารเนาะ หัวหน้าวงก็ไม่มีทีท่าว่าจะแก้ไขเลย ประชุมที่ผ่านมาผลออกมาเป็นยังไง ก็คือ มันเป็นแบบนี้นี่เอง สงสารน้องอออที่มีแต่คนเข้ามาบูลลี่ เพราะอิจฉาน้อง แต่ยังไงน้องก็เก่ง และมี FC ที่เหนียวแน่น FC พวกประสาทแดกพวกนี้ เห็นแล้วงงมาก สงสารบอสโจเหมือนกันนะ เขาก็ทำใจลำบากเหมือนกัน เพราะเขาต้องคุมคนหมู่มาก ก็ยังดูอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ยังไงเนี่ย ก็เป็นกำลังใจให้น้องออออยู่แล้ว คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ แข่งบุญแข่งได้ แต่แข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้หรอกนะ เพราะวาสนาของน้องอออเขามีเยอะกว่า เขาก็เลยได้เยอะกว่า การกระทำแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม คุณอย่าบูลลี่ใคร เพื่อให้ตัวเองดูสูงขึ้น มันก็เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะคุณเนี่ย ลูกฮักของคุณ มันไม่มีอะไรเทียบเท่าน้องอออได้เลย แต่น้องอออเนี่ย เขาก็ไม่แคร์คำพูดหรอก คำพูดที่มันไม่น่าเก็บมาใส่ใจของคนพวกนี้ ลูกอย่างนั้นลูกอย่างนี้ พอมีคนมาบูลลี่ ทำไมทางผู้บริหารถึงบอกว่า เป็นเรื่องปกติ มันก็คงไม่ปกติแล้วนะ คอมเมนต์แรงๆแบบนี้ รอ 3 ปีสัญญาหมด ตัดสินใจกลับไปอยู่บ้าน ทุ่มเทให้องค์กร แต่ว่าเขาอุ้มคนก่อเหตุหรือเปล่า หน้าที่การงาน หาเงินเข้าองค์กร ตามหาความฝัน ฉันเสียน้ำตา ตัดสินใจ ออกจากกลุ่มปิดเลย เพราะฉันไม่ชอบคนพวกนี้ ที่เข้ามาคอมเมนต์บูลลี่น้องอออ ถึงมันจะคอมเมนต์มันก็ได้แค่คอมเมนต์บูลลี่ มันทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะมันอิจฉาที่น้องอออมี FC แฟนคลับ คอยสนับสนุนน้องเยอะแยะมากมาย มี FC แฟนคลับ คอยอุ้มชูน้อง ในวันที่น้องเหนื่อย ในวันที่น้องลำบาก น้องก็ยังมี FC แฟนคลับ ที่คอยอยู่ดูแลและเป็นกำลังใจให้น้อง ถึงคนพวกนี้จะบูลลี่น้อง ก็ไม่ทำให้ชีวิตน้องต่ำลง แต่ชีวิตของคนพวกนี้สิที่จะต่ำลง ที่บอกว่าฮักพังเนี่ยคือลูกที่แท้จริงของผู้บริหาร วันๆคนพวกนี้ ตามหาแต่ลูก ตามหาแต่พ่อให้กับลูกฮักของตัวเอง แต่ไม่บอกให้ลูกฮักตัวเองเนี่ย ฝึกฝนทำตัวให้มันดีขึ้น ทำพฤติกรรมให้มันดีขึ้น ให้มันน่าเชียร์น่าชื่นชม เป็นแบบนี้มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ยิ่งคุณมาร้องโวยวายสะใจ ว่ามีคนมาบูลลี่น้องอออ แล้วผู้บริหารทำอะไรไม่ได้ เพราะผู้บริหารโอบอุ้ม อวยแต่ฮักพัง มันไม่ใช่เขาอวยแต่ฮักพัง แต่เขากำลังแก้ปัญหาอยู่ FC บ้านฮักหมาวอก็เป็นแบบนี้แหละ แม้แต่น้องร้องเพลงในตลาดนัด ก็ยังบูลลี่ คนแบบนี้ไม่สมควรอยู่ในองค์กรด้วยซ้ำ ปลาเน่าหนึ่งตัว ทำปลาตัวอื่นเขาเน่าไปด้วย ฤดูกาลหน้า มีแววว่า อาจจะไม่ได้ไปต่อ แต่ถ้าอยากร้องไห้ แล้วไปอยู่วงอื่นก็ลองไปอยู่ดูนะ ตามที่ตัวเองอยากอยู่ ว่ามันจะอยู่ได้ไหม มันจะได้เป็นศูนย์หน้าเหมือนคนอื่นไหม ไปอยู่วงไหน ก็ตามหาแต่พ่อ ตามหาแต่แม่ อยากเป็นลูกเจ้าของวง ทั้งที่มันไม่มีทางเป็นได้ แต่ก็พยายาม